ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ว่าแต่ตัวเลือกมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อโอเค ผมจะ นี่นะฮะ พอดีผมเพิ่งที่จะผ่าน ทั้งเล่นเคลียร์ทั้งเกมได้โดยไม่ continue นะฮะ <laughs> frame rate หล่น เดี๋ยวนะ ใช่ชื่อนี้ครับ General <laughs> โอเคเริ่มเลยแล้วกัน นี่นะฮะ <coughs> อันนี้เป็น replay นะฮะอันนี้ผมไม่ได้เล่นเองแล้วพากไปด้วยเหมือน ครั้งก่อนๆ ผมรู้สึกว่าโชคดีมากที่เกมมัน save replay ได้นะ ดู ผมพลาด power up ไปเยอะเลย แต่ยังดีที่มีอันใหญ่นะฮะ คือผมกะไว้ว่า ก่อนจะถึงบอสกลางด่านแรกเนี่ยให้มันเกิน20ไว้ก่อน อันนี้เหลือนิดเดียวครับเกือบพลาดครับแหมแต่ก็ยังโอเคนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ ก็ ยังโอเคอยู่ยังไม่ค่อยมีอะไรมากด่านแรกนะ ผมพลาดอันล่างไม่ได้ไงก็ไม่รู้ โอเคผมข้ามบทสนทนาไปเพราะขี้เกียจดูนะฮะ อยากทราบบทสนทนาเต็มๆลองไป หาในวิกิดูนะฮะ หรือไม่ก็เล่นเอง <laughs> มันมีให้โหลดอยู่แล้วล่ะ โอเค ไม่มีอะไรมากเพราะว่าสู้กับตัวนี้สู้กับโรเมียสบายๆกินละ นะฮะ อันนี้ก็ไม่ยากครับ หลบอย่างเงี้ยผมก็หลบอย่างเงี้ย เอาจริงมันอาจจะหลบได้ดีกว่านี้นะแต่ว่า ผมก็นะ โอ้ เมื่อกี้เหมือนภาพมันเร็วมากเลยไม่รู้ โอเคด่านที่2นะฮะ นี่ครับผมเลือกที่จะใช้บอมนะฮะเพราะว่าเก็บได้หมดทั้งจอ สบายแฮเลยเรา ไม่ต้องห่วงเรื่องบอมครับ คือ ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะใช้บอมเนี่ยคุณอย่าเสียดายฮะ คุณคิดว่าคุณไม่ไหวคุณใกล้จะตายคุณกดเลยครับ คือผมเคยเจอแล้วแบบ คิดไปอยู่ว่าถ้าสักเสี้ยววินาทีน่าจะหลบได้อะไรเงี้ยแล้วผมก็พลาดโดนมาแล้วหลายทีจนทำให้ game over หลายๆที นะฮะโอเคบอสลองครับไดโยเซ สบายๆฮะ นี่ฮะก่อนจะยิงโดนด้วยซ้ำนะฮะได้บอมมานะฮะเห็นไหมครับไม่ต้องห่วงบอมนะฮะ มีให้เก็บครับ อันนี้ เหมือนเป็นโซนสำหรับเก็บคะแนนเลยก็ว่าได้นะฮะเพียบเลยนะพอ full power แล้วบินขึ้นไปข้างบนครับ นี่ฮะ เราจะเก็บได้อย่างนี้ครับ แบบนี้เลยครับ ตรงนี้นะฮะ เริ่มจากซ้ายมาก่อนครับค่อยตัวสีชมพูมันจะยิงกระสุน พอซ้ายไปขวาพอไปสุดแล้วมันก็จะมาจากขวาไปซ้าย นะฮะสังเกต ตัวสีชมพูนะฮะที่มันโผล่มาข้างบน ซ้ายมาขวาก่อนแล้วค่อยขวามาซ้ายแล้วก็พอหมดก๊อกนี่ก็เป็นบอสละ บ้ากะบ้ากะบ้าแก ช่วงแรกๆไอ้ตรงตะเกียกระสุนแบบตะเกียมันทำให้ผมตายตลอดเลยแต่ว่า อันนี้ผมสามารถที่จะจัดการมันได้แล้วไม่มีปัญหา สบายแล้ว อันนี้ผมพลาดไปเล็กน้อย ไม่ได้เล็งดูศัตรูเลย อันนี้ก็เป็นปัญหามากสำหรับผมในช่วงแรกเหมือนกัน ถ้าใครเห็นผมเล่นช่วงแรกๆก็คือ ผมจะมีปัญหาไกลตรงนี้ อันนี้ ผมไม่มีปัญหา หลบแบบนี้ไป แล้วก็ได้ life extra life ได้ตัวเพิ่มนะฮะเอาง่ายๆ อันนี้ฮะ หลบถ้าหลบตรงช่องแคบระหว่างเลเซอร์ได้คุณมันจะยิ่งดีมากนะครับเพราะมันจะยิ่งตรงตัวศัตรูนะฮะ โอเคฮะ อันนี้บอกได้เลยว่า ผมความจริงผมน่าจะหลบได้แต่ว่า ผมเอาชัวร์ไว้ก่อนเสียบอมไปช่างมันดีกว่าเสียชีวิตนะฮะ ผมถือคติก็เสียบอมดีกว่าเสียชีวิตครับสำหรับเกมนี้นะฮะ มีบอมเท่าไหร่ผมกดไว้ก่อน พอบอมหมดเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน ประมาณนั้นนะ อันนี้ รูปแบบกระสุนมันค่อนข้างมั่วต้องดูให้ดีๆ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก โอเคด่านที่2ก็จบไปโดยที่ยังไม่ได้ตายสักตัวนะฮะ เรามีอยู่5ตัวนะฮะ รวมกับตัวที่เราเล่นก็6เขาจะนับแบบนี้เขาจะนับรวมตัวที่เราเล่นด้วยอันนี้คือเรามี6ตัวนะฮะ มีบอมเหลืออยู่2นะฮะ การเก็บคะแนน ต้อง ถ้าจะให้ได้เยอะๆเนี่ยคุณต้องเก็บไอ้แท่นสีฟ้าแผ่นสีฟ้าหรือ ค่า point เนี่ยที่ผมกำลังเก็บอยู่เนี่ย เอาให้มันเก็บให้สูงที่สุดอะให้เราอยู่สูงที่สุดตอนที่เก็บมันเนี่ยมันจะยิ่งได้คะแนนสูงนะฮะ ถ้าเราแบบ full power แล้วเราขึ้นไปเก็บข้างบนเนี่ยเราจะได้คะแนนอย่างงามเลยล่ะ แล้วถ้าคุณเก็บคะแนนได้ทุกๆ2ล้าน ไม่ใช่2ล้าน20ล้าน20ล้านแต้มนะฮะคุณจะได้ ตัวเพิ่มมา1ตัว แล้วถ้าบวกกับไอเทมที่ บอสบางตัว drop ให้อีกมันก็จะ ถือว่าคุ้มอ่ะ ถ้าทำคะแนนได้เยอะ ผมเลยพยายามทำคะแนนเยอะไว้ก่อนเพื่อที่จะให้มัน มีตัวเพิ่มให้เยอะที่สุด โอเคครับบอสลองครับหมวย หรือหงเหมยลิงอะไรครับ ท่านี้ตอนแรกผมก็แบบ หลบยากเหมือนกันนะแต่ตอนนี้แบบสบายๆอ่ะ เห็นไหมฮะ มีตัวเพิ่มอีกแล้วเราได้7ตัวแล้วฮะตอนนี้ยังไม่ตายสักตัวนะครับ และคะแนนใกล้ถึง20ล้านแล้วนะ ถ้าถึง20ล้านเมื่อไหร่ก็ได้อีกตัวครับ ลองดูนะฮะ วับ นั่นไง ตอนนี้ผมมี8ตัว กับด่านที่3นะฮะ อย่าเพิ่งประมาทนะครับเพราะว่าด่านหลังจากนี้คุณจะตายเป็นเบื่อ ด่านแรกๆคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยหลบง่ายด่านต่อไปคงไม่เป็นไร อย่าคิดแบบนั้นนะ โอเคมาแล้วครับ น้องหมวยของเรา <coughs> อันนี้ผมกดช้าไปนิดไม่เป็นไร เริ่มครับ อันนี้หลบค่อนข้างง่ายฮะแต่ตาต้องไวปฏิกิริยาต้องไวนิดนึง โอเค อันนี้นะฮะ อันนี้ต้องไวแต่ตะกี้สัก 2-3 เท่า อันนี้ผมโฟกัสดูที่ตัวจุดตัวผมอย่างเดียวเลยไม่ดูศัตรูฮะเพราะศัตรูมันอยู่ตรงกลาง เราแค่พยายามเข้าไปอยู่ตรงกลางก็พอละ ตรงนี้ค่อนข้างเป็นปัญหาว่าจะมีภูตที่แบบ มายิงกระสุนตรงใส่เรานะฮะ ทางที่ดีที่สุดคือหลบไปด้านข้างครับแต่ก็ระวังกระสุนสีฟ้าที่กระสุนกลมๆนะฮะที่หมวยปล่อยมานะเนี่ยเกือบโดนเมื่อกี้ผมใจหายแวบเลย อันนี้ผมไม่ยอมเก็บ point นะฮะ เพราะพยายามจะขึ้นไปข้างบนแต่ไม่ทันนะฮะ กลัวโดนกระสุน โอเคครับอันนี้หลบง่ายครับ อันนี้บอกตรงๆว่าจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะฮะ ไอ้ที่ลงมาตรงๆไม่เป็นไรแต่ไอ้ที่ไปข้างๆเนี่ยไอ้กระสุนที่มันเลี้ยวข้างกันเนี่ยผมกลัวมากแล้วผมก็บอมไปทีหนึ่ง อันนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมก็บอมไปอีกทีหนึ่ง เพราะผมกลัวไอ้กระสุนเลี้ยวข้างมากจริงๆโอเคแล้วมันก็ตายนะฮะ ด่านที่4กับ8ตัวครับแต่บอมไม่เหลือฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตายสักตัวนะครับ โอเคครับเริ่มแรกมาเจอ ยิงไอตัวนี้ให้ไวที่สุดนะก่อนที่มันจะปล่อยวงเวทออกมาไม่งั้นกระสุนเพียบนะ อันนี้ครับ อยู่ริมไว้ก่อนเป็นดีฮะ เราจะได้หลบง่ายๆเพราะมันจะกระสุนมันจะเล็งตรงใส่เรา แบบนี้ อันนี้ก็ระวังวงเวทมันอีกเหมือนเดิม นี่แค่ normal นะฮะ normal มันยังขนาดนี้อะ ผมเล่นลูนาติกไม่ไหวอะตอนนี้บอกตรงๆเลย โอเคฮะ อะไรครับยิงไปเรื่อยๆยิงให้ไวที่สุดนะ เพราะเวลามันตายกระสุนมันจะหาย หายทั้งจอนะฮะ แต่ว่ามันก็มีพวกเศษๆบ้างไม่เป็นไร นิดหน่อยนิดหน่อย อันนี้หลบไม่ยากครับ ไม่ยากจริงๆ ถ้ารอให้มันยิงใส่ตรงกลางได้หรือไม่ก็รอให้มันยิงริมๆอ่ะมันจะหลบไม่ยาก อันนี้ ดูนิดนึงอันนี้ผมเกือบแล้ว โอเค โคอาคุมะนะฮะ บอสรองนะฮะบอสรองด่าน4นะฮะ <laughs> อันนี้คือพยายามกดบอมแต่ผม ก็มารู้ตัวอีกทีว่าบอมมันหมดนะฮะ ก็เลยซวยไป ไม่เป็นไร เหลือ7ตัวฮะ อันนี้ไว้เก็บคะแนนล้วนๆฮะ แต่คราวนี้ไม่ง่ายแล้วเพราะว่ากระสุนเพียบเลย ผมไม่แน่ใจเลยปล่อยไปก่อน โอเค อยู่แถวกลางๆไว้ครับยิงไอ้พวกภูตสีขาวๆที่อยู่ข้างบนนะไม่ต้องไปสนใจหนังสือ เพราะมันจะปล่อยเลเซอร์ ถ้าเกิดปล่อยให้ภูตขาวใช้วงเวทปล่อยเลเซอร์ได้นี่หลบลำบากครับหลบกระสุนของหนังสือลำบากอย่าพยายามไปยิงหนังสือ เพราะว่าหนังสือมันตายยากจริงๆ ยิงไอ้ตัวภูตดีกว่านะยิงแล้วกระสุนหายด้วยเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ผมกะเวลาเร็วไปหน่อยถ้าเกิดผมกะช้ากว่านี้นี่คือกระสุนหายทั้งจอ อันนี้ผมกลัวมากครับ ก็บอมเหมือนเดิม ผมคิดว่ามันน่าจะหมดแล้วหลังจากชุดนี้จบไปแต่มันยังครับ กระสุนมันยังมาอยู่ครับมาเรื่อยๆฮะ ยังครับ แล้วก็ยังครับ แต่ผมก็ยังพอหลบได้นะเมื่อกี้เกือบไปนะฮะ โอเคครับ3ภูต3ตัวนะ ยิงทีละตัว อันนี้ เราคิดว่ามันน่าจะตายก่อนแต่กลายเป็นว่ากระสุนมันโดนผมก่อนนะ แต่ผมได้ตัวเพิ่มมา1ตัวครับเพราะว่าขึ้น40ล้านคะแนนละ เลยเป็น7ตัวเหมือนเดิมโอเคครับพาชูรี่ บอสดันซีโผล่มาแล้วครับ พาชูรี่เป็นบอสที่ผมแบบ ถือว่ายากนะ รูปแบบกระสุนก็เปลี่ยนไปตามตัวที่เราเล่นเลย สมมติคุณเล่นเรมุคุณจะ เจอแบบอื่นนะฮะ ถ้าผมเล่นมาริสะที่เป็นสายเลเซอร์ก็จะเจอแบบนี้ฮะ คือเมื่ออันเนี้ยผมตายทีหนึ่งผมไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อผมหลบไม่พ้นนะฮะ ผมหลบไม่พ้นกระสุนเม็ดหนึ่งที่มันมาอยู่ข้างๆผมคิดว่ามันพ้นแล้ว ถ้าเป็นเรมุอาจจะพ้นนะครับเพราะว่า hitbox หรือจุดโจมตีของเรมุมันเล็กกว่า แต่ อันนี้ผมก็กลัวผมก็เลยหลบ แต่คือถึงเรมุจะมี hitbox เนาะ hitbox เล็กกว่านะฮะแต่ว่าเคลื่อนที่ช้ากว่า ถ้าเทียบกับมาริสะนะฮะ ผมเลือกเล่นมาริสะเพราะมันเร็วนี่แหละ แล้วก็กระสุนเลเซอร์ที่ยิงทะลุเนี่ยผมชอบ อันนี้ ผมไม่แน่ใจผมโดนต้อนไปทางขวาตลอดเลย กลัว ถ้าเกิดโดนอัดติดมุมนี่คือออกมายากนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบกระสุนแบบไล่ต้อนเท่าไหร่ อันนี้บอกได้เลยว่า ผมไม่แน่ใจว่าจะหลบได้หมดหรือเปล่าพยายาม ความจริงจะมีบอมอยู่แล้วแต่ผม อยากจะเสี่ยงแล้วผมก็ทำได้ ชมตัวเองนะ อันนี้ครับ นี่ผมถือว่าเป็นแบบไล่ต้อนนะเพราะว่ามันไล่ต้อนไปทางซ้ายตลอดเลยหาโอกาสไปทางขวาไม่ได้ ไม่มีทางเลือกครับบอมฮะบอมสุดท้ายในตัวนี้นะฮะ ก็เรียบร้อยไป ด่านที่5ครับกับอีก6ตัว และบอมไม่เหลืออีกแล้ว <laughs> ใช้บอมหมดไปตอนบอสทุกทีอ่ะ อันนี้ตอนแรกผมคิดว่าหลบยากครับแต่ถ้าคุณดูจุดดีๆนะฮะ โคตรง่ายเลย นี่ ดูจุดดีๆ อันนี้ ถือว่าหลบง่ายกว่าด่านตะกี้อีกด่าน4เนี่ย ถ้าเรายิงผู้ตายไปตัวหนึ่งนี่มันจะหลบง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะแต่ถ้าไม่ทันก็พยายามหาจุดให้ดี ถ้าคุณพยายามหาจุดได้แล้วต่อให้มันปล่อยมาเป็นชุดยังไง มันก็หลบได้ฮะลองดูนะนี่ แต่อันนี้ผมพลาดไปนะ <laughs> โอเค อันนี้กระสุนมาเป็นแพรเลยความจริงถ้าอยู่บนจอจะโอเคมันจะหลบได้แต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างนี่มันจะปิดหมดเลย ผมเลยต้องบอม มาแล้วฮะซาคุยะ มาในฐานะรองก่อนบอสรองก่อนนะฮะ วิธีหลบท่านี้นะฮะ อย่าพยายามที่จะไป หลบอยู่ระหว่างมีดคู่ในสีแดง เพราะว่า มันแคบมาก ให้คุณพยายามที่จะ ขึ้นไปหลบมีดฟ้าด้วย อันนี้ผมบอกว่าเลยว่าหลบยากมากแถมตัวซาคุยะ teleport ได้อีก ผมไม่สู้ครับ บอมอย่างเดียว ได้ตัวเพิ่มนะ เมื่อกี้ผมตายไปตัวดังนั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็6ตัวเหมือนเดิมฮะอันนี้ผมโฟกัสไปที่หลบกระสุนอย่างเดียวเพราะว่า ของช่างหัวมันนะฮะแต่ผมก็พลาดอีกแล้วนะฮะแหม เหลือ5ตัวครับ แต่พวกนี้ก็ยังไม่หมดนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บ full power ได้ก่อนนะฮะกระสุนเลยหายหมด อันนี้นะฮะ มันจะเริ่มปล่อยแบบนี้มาเป็นชุดนะฮะ อยู่แถวๆเนี้ยฮะ ใกล้ๆมุมแต่อย่าให้ติดมุมนะ ถ้าติดมุมอะคุณโดนแน่ต้องใกล้ๆมุม ซากุยะมาอีกละ บอกตรงผมกลัวมากผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้หรือเปล่า เกือบโดนแล้วตรงนี้ อันนี้ผมเผลอไปมองศัตรูแทนที่จะมองตัวเองก็เลยพลาดนะ พอรู้ตัวอีกทีคือเกือบจะโดนแล้วหลบไม่ทันแล้วกดบอมก็ไม่ทัน โอเคครับ สิ่งที่น่ากลัวของซากุยะก็คือหยุดเวลาได้แล้วมีดมันก็จะโผล่มาอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าไม่กะให้ดีหลบยากมาก อันนี้ผม ไม่สู้ครับกลัวบอมไว้ก่อน มาริสะสายเลเซอร์ บอมแรงและนานนะ อันนี้หลบ ต้องดูจังหวะให้ดีนะ มันจะเก็บได้ง่ายๆเลย อันนี้นะบอกได้เลยว่าผมไม่แน่ใจในการเก็บมาก เพราะมีดมันมามั่วเหลือเกิน ไม่ถึงกับมั่วแต่ว่ารูปแบบ มันดูยุ่งยากสำหรับผม โอเคเสียบอมไปอีกหนึ่งแต่ไม่เป็นไรดีกว่าเสียชีวิต อันนี้ กะให้ดีๆฮะอย่าให้โดนมีด มีดมันจะเด้งขอบจอด้วยระวัง โอเค อันนี้พอหลบได้ง่ายกว่านะฮะ แต่ปัญหาคือมีดมันเด้งขอบจออีกแล้ว และนี้ก็มาเป็นชุดเลยผมหลบไม่ทันแน่นอนบอมไปซะ แล้วก็แน่นอนนะฮะ เรียบร้อยครับทาคุยะเสร็จไปกับอีก4ตัวและบอมก็ไม่มีอีกแล้ว เป็นไรก็ไม่รู้บอมนี่ ด่านสุดท้ายแล้วครับ เริ่มมาก็เจอหากระสุนหนอนเลยนะฮะ หากระสุนฝรั่งเขาเรียก bullet hell ครับ นรกกระสุนเลยทีเดียว เก็บ point เก็บอะไรไปนะฮะ อันนี้ตอนแรกผมหลบไม่ได้อะผมบอมตลอดอะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าจะได้นะฮะ ผมไม่น่ากดไปทางซ้ายเลย ซากุยะมาอีกแล้ว นะฮะ อันนี้ไม่ยากครับ แต่เนี้ย ถ้าหลบไม่ไวจริงเนี่ยอย่าเลยครับอย่าเสี่ยง ผมไม่เสี่ยงฮะแล้ว อย่างน้อยผมก็ได้บอมคืนมานะ โอเคครับ มาแล้วฮะ เรมิเลีย กับ เพลงซาวด์แทร็กที่ผมชอบที่สุด ตอนแรกผมว่าหลบยากแต่คราวนี้มันหลบง่ายแล้ว เช่นเดียวกันกับอันนี้นะฮะ ครั้งต่อไปผมคงต้องเล่น hard ซะละ <laughs> แต่ผมคิดไปคิดมาผมอยากจะโอ้ได้ตัวเพิ่มแต่คิดไปคิดมาผมอยากจะสู้แบบ ให้ได้ทุกตัวโดยไม่ continue โดยใช้ทุกตัวได้ก่อนแต่นี่ผม ชนะได้แค่ตัวเดียวนะ โอเค โว้ว เมื่อกี้เกือบโดนนะฮะผมเลยบอมไว้ เอ้ยเกือบ โอเคฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะหลบยังไงจริงๆ เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรบอมไว้ก่อน เหลือ4ตัวกับ1บอมฮะ แต่ไม่ต้องห่วงเวลาตายบอมมันจะกลับมาใหม่ อันนี้ง่ายๆสบายๆฮะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะหลบได้แต่ดันไปหลบไปโดนมีด ผมเลยเสร็จไป3ตัวกับอีก3บอม นะฮะ ผมกลัวครับผมเลยบอมไว้ก่อนไม่เป็นไร อันนี้ตอนแรกผมคิดว่าผมคงเสร็จแน่ แต่ว่า พอมาดูดีๆแล้ว มันก็หลบไม่ได้ยากกว่าที่คิดนะฮะ โว้ โอ้ โอเคฮะ ได้สเกลชูต เฟล นี่แบบไล่ต้อนอีกแล้วผมไม่ชอบเลย ชอบกระสุนเนี่ยไล่ต้อนผมไปติดมุมแล้วผมก็พยายามหลบไปอีกทางหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ผลนะฮะ แต่ก็ได้สเตจสุดท้ายพอดีเลยแมจิกเหลือ2ตัวกับอีก3บอม อันนี้ผมถ่ายไม่รู้ตัวฮะ เสียงก็ไม่มี เหลือตัวเดียวครับกับอีก3บอมฮะ สถานการณ์เข้าขั้นโคตรวิกฤต เพราะถ้าผมตายอีกตัวเดียวคือผมแพ้ Spell สุดท้ายใช้ bomb ลดเลือดบอสไม่ได้นะฮะ ดันแปลงเป็นค้างคาวตลอด แต่ใช้ผมก็เลยใช้ให้มันกระสุนมันหายไปแค่นั้นแหละ อันนี้เกือบไปนะฮะ ถ้าผมกดไม่ทันนี่คือผมตายอ่ะ เขาเรียก death bomb death bomb นะ คือกดทันทีที่ตายเราจะไม่ตายอะและทำให้กระสุนหายได้ด้วย ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่ง อันนี้เกือบโดนแล้วแต่ ก็ <laughs> บอมอีกแล้วล่ะ ทีนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว บอมก็หมดตัวก็เหลือตัวเดียวฮะ ใช้ความสามารถของ กิริยาตอบสนองล้วนๆแล้วผมก็ได้มานะฮะ โอเค ก็ นี่คือเส้นทางของผมในการชนะครั้งแรก โดยไม่ continue นะฮะ ถึงจะเป็นแค่ normal ก็เถอะ แค่นี้กูก็ภูมิใจแล้ว โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน โทโฮกับเกมอื่นๆ ครับผม สวัสดี